along มงคลပါရှင်ท้ายสกาก็อุดๆเล่ลาจ้าย่าอออခုတစ်ခါมาတော့อလုံးလို့ကပြင်းတယ်ဆိုတော့สกาเนี่ยအတူအချားစကလုံးပေါင်းညှောက်ညာဆော့ကိုอุดๆเล่ลาตွားจ้ามาဖြစ်ပါတယ်ပြင်းတယ်ဆိုတော့สกาကท้ายလို့ခี้เกียจလို့ပြောတယ်เนาะခี้เกียจเปียงပြောကြရအောင်ခี้เกียจ อ่าอตันชัคကိုရေးတဲ့အခါမှာပီအောင်ရေးဖိ र, ု့အရန်ခက်ပါတယ်အဲ့တော့အတန်ကိုရအောင်ဖန်းပြီးတော့မှပြောကြည့်ရအောင်ခီเกียดခီเกียดပြင်းနေคนขี้เกียจสวยเนาะပြင်းကြီးတဲ့လူလို့ပြောတာเนาะငပြင်းလို့ပြောတာคนขี้เกียจคนสระกาลูขี้เกียจสระกาပြင်းတာเนาะ คนขี้เกียจคนขี้เกียจพี่ยี่ได้รู้อยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้านเองมาในเชนแออยากอยู่บ้านอยากอยู่บ้านเองมาในเชนแอขี้เกียจทำงานขี้เกียจ ทำงานอโลว่าเปียนเนขี้เกียจสุดากะเปียนเนทำงานอลว่าเปียนเนขี้เกียจทำงานขี้เกียจทำงานอโลว่าเปียนเนเธอไปสิเธอไปสิเมนตัวเลยเธอไปสิ เธอสุดาการเมนโนเนโนเธอโลบยเอเลยไปสุดาการตัวอะไรเนาะไปสิสวยเนาะตัวเลยโลบยอละเธอไปสิเมนตัวเลยฉันขี้เกียจไปฉันขี้เกียจไปงาตัวยาพีเนี่ยฉันสุดาการงาขี้เกียจพีเนี่ย ไปสุดอะตัวลราเนาะขี้เกียจไปสวยเนาะตัวพี่แหนะ่ฉันขี้เกียจไปฉันขี้เกียจไปงาตัวย่าพี่แหนะ่อย่ามาพูดอย่ามาพูดลามาเบี้ยแหนะ่อย่าพูดสวยนะเยะนาะมาเบี้ยแหน่อะไรมา มาสุดาการลาแล้วเนาะอย่ามาพูดอย่ามาพูดลามาพ้อเน่ขี้เกียจฟังขี้เกียจฟังน้าทาอยากพินเน่ฟังสุดาการน้าทานะเนาะขี้เกียจสุดาการเราพีนเน่ฟังสุดาการน้าทานะขี้เกียจฟัง ขี้เกียจฟังน้าเถวยาพีนเนขี้เกียจอยู่บ้านขี้เกียจอยู่บ้านเอ็งมาเนียพีนหนขี้เกียจสุดากาศพีนเนอยู่บ้านสุดากาเอ็งมาเนี่ยเนาะขี้เกียจอยู่บ้านขี้เกียจอยู่บ้าน เองมาเนี้ยพี่เนะ่อยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวตัวเลเชนเน่อยากไปสุดาการอตัวเินเน่เที่ยวสุดากาเลปเัจจานะอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวตัวเลเชนเน่ ธนนี้ก็ขี้เกียจมากเกินไปเธอนี้ก็ขี้เกียจมากเกินไปน่ก้าเลยอายันเพี้ยนลุ่นเนเธอนี้ก็น่ก่าเลยขี้เกียจสุดากะปพียนเนมากเกินไปสุดากะอายันกุหลุ่นตัวละเธอนี้ก็ขี้เกียจมากเกินไป เธอนี้ก็ขี้เกียจมากเกินไปนง่าเลอายันเพียนล้นเนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นซิกเออีขาใจสุดอากาเซ็งนลงเต้าบีโวลาเย็นเย็นสุดอากะเออีใจเย็นเย็นดูดูเลยเน่ใจเย็นเย็นสวยเนาะซิกาลูกยอลาพี่เต้จะรีบไปไหน จะรีบไปไหนเปไน๋มาอโลดจีตัวมลู่เลยจะไปไหนสวยเนาะเป๋ตัวมันลู่เลยรีบสุดาการรอร่ะอโลดจีเพียจาจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนเป๋มาอโลดจีตัวมลู่เลยไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบมาล้อบา่าแน่ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาล้อบา่าแน่ล้อเสียมาลรู้เธอใจเย็นมากเกินไปเธอใจเย็นมากเกินไปนเมนซิกเอลุนเน่เธอโซดากาเมนใจเย็นเซกเอรา มากเกินไปอ้ยันกูลูนะเนาะเธอใจเย็นมากเกินไปเธอใจเย็นมากเกินไปเมนสสเอโลนเน 先别加把谁心。S S